อ้าวบังคับรถเร็ว ไหน ได้ไหมรถมาไหม นี่ <laughs> บังคับสิลูก กดรีโมทสิครับ เร็ว ไหนบังคับให้แม่ดูดิ เร็วกดรีโมทเร็ว บึนบึนเดี๋ยวบึนบึน บึน ไหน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  ไหน กดดิไม่ใช่เตะ กดรีโมทเหรอกดรีโมท บังคับดิ อี เร็ว กดกดกด ไหนไหน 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 มา ชนตูดนะคุณแล้ว ชนตูดหนูแล้ว ครับ เก่งครับไปเอาบอลมาเร็ว ปุ้ง ไปเก็บบอลมา เดี๋ยว เก็บมา อือ มา มาให้แม่เร็ว อึ๊บ อึ๊บ อ่า เก่งมาก โอ้ ลงตะกร้าแล้ว ปุ้ง แมว อี เตะ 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 ฮ่าฮ่า เอ๊ะ เออเตะบอล ไม่แม่ เตะ อ้าว เตะเลย เออ